สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนักเรียนก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับการหาค่าการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะครับในรูปแบบ ควอไทล์ เปอร์เซ็นไทล์ เดไซน์ด้วยนะแต่ว่า decile เราจะไม่พูดถึงเยอะนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูขอขยายหน้าจอนะครับ แล้วก็จะย่อแถวจะซ่อนแถวที่ 6 ถึง 11 นะครับ วิธีการซ่อนก็ลากเคอร์เซอร์ของเรานะครับ ไปที่แถวที่ 6 7 8 9 10 11 นะครับ คลิกขวาอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ซ่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้คำสั่งสำเร็จรูปในการหาค่าของควอไทล์ที่ 3 นะครับก็พิมพ์เท่ากับเลยนะครับควอไทล์ก็ Q A R Q U A R T I L E นะควอไทล์วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ลากคลุมข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็คราวนี้ก็จะมีคำใบ้ใต้คำสั่งนี้นะครับ เล็กๆนะครับarray นะครับก็คือ a2 colon j4 ต่อไปค่า quart นะครับก็คือค่าของตำแหน่ง ควอไทล์นะค่าตำแหน่งควอไทล์คือที่ 3 นะครับวงเล็บปิดนะครับ ถ้าเป็นควอไทล์ที่ 1 ก็คอมมาด้วย 1 นะ โอเคก็ไม่มีอะไรยากนะครับ คราวนี้เท่ากับนะครับ เรียบร้อย ต่อไปครับเปอร์เซ็นไทล์ก็เช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นไทล์เปอร์เซ็นไทล์แล้วก็ลากคลุมเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมวงเล็บเปิดด้วยนะครับแล้วก็คอมมาแต่เปอร์เซ็นไทล์จะพิเศษนิดนึงนะครับ ค่าของมันจะที่หลังคอมมานะครับ จะไม่ได้ใส่ 75 นะครับ เขาจะทำเป็นร้อยละก่อนก็คือ 0.75 หรือวงเล็บปิดนะครับ หรือไม่ก็ถ้าขี้เกียจคิดนะครับ 75 หารด้วย 100 ตรงนี้เลยก็ได้ วงเล็บปิดด้วยนะครับ ก็จะได้เหมือนกันเนาะในที่นี้ก็จะขอพิมพ์ 0.75 นะครับ จะได้สั้นลงเนาะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ค่าที่ได้จะต้องเท่ากันนะ เพราะว่าควอไทล์ที่ 3 กับเปอร์เซ็นต์ที่ 75 ต้องเท่ากัน แต่คราวนี้ decile ไปไหน decile นะครับในโปรแกรม Microsoft Excel จะไม่มีคำสั่งของ decile แต่เราใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ของเรานะครับ ย้อนกลับไปทบทวนว่า decile กับ percentile มันมีความเหมือนกันอยู่เยอะพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะหา quartile decile ที่ 7 แล้วก็ไปหา percentile ที่ 70 แทนได้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งของ percentile แบบนี้เป็นต้นไปเนาะต่อไปนะครับครูก็จะขอ ยกเลิกการซ่อนนะครับ แถวที่ซ่อนไปแล้วนะครับสังเกตว่าทางซ้ายมือนะครับ เลขแถวนะเป็นแถวที่ 5 แล้วก็ข้ามไป 12 นะครับ ให้เราลากคลุม 5 กับ 12 เลยนะครับ คลิกขวา 1 ทีแล้วก็ยกเลิกการซ่อนนะครับภาษาอังกฤษก็คือ unhide นะครับต่อไปนะครับขอขยับไปที่ข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะครับ เป็นตารางความถี่ให้แบบนี้ แล้วครูก็จะขอย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ซ่อนบางแถวนะครับ ขอซ่อนนะครับซ่อนแถวที่9ถึง13 นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนจะเห็นสูตรแล้วแหละตอนนี้นะครับสูตรของเรา ผมขอขยับขึ้นนะครับ ควอไทล์กับเปอร์เซ็นไทล์นะครับเริ่มที่ควอไทล์ก่อนเนาะควอไทล์นะครับ วิธีการคำนวณนะครับนักเรียนจะต้องหาตำแหน่งก่อนเนาะเพื่อจะเลือกนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูขอ copy รูปแบบ copy รูปแบบนะครับอธิบายเนาะแถบสีเหลืองในตารางนะครับครูขอทำให้เป็นเหมือนเดิมก่อนก็คือ ลากคลุมตั้งแต่สีเทาอันไหนก็ได้นะครับอยากได้สีเทากับสีม่วง ลากคัดลอกแล้วก็ไปวางจริงๆวางอันเดียวก็ได้นะครับวางแถวเดียวก็ได้ มันก็จะวางทั้งหมด5ช่อง5เซลล์ให้เรา หรือถ้ากลัวพลาดก็ระบายแบ็คให้หมดครับคลิกขวาเวลาวางให้วางตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับพู่กันนะครับเปอร์เซ็นต์พู่กันคือรูปแบบ นะครับเห็นไหมครับสีเหลืองหายไปอย่างเดียวที่เหลือสีเทากับม่วงตามมา โอเคต่อไปนะครับกลับมาที่ตำแหน่งของควอไทล์ที่1นักเรียนก็คำนวณตำแหน่งก่อนเนาะในที่นี้ก็จะขอใส่คำนวณใส่ในช่อง T14 แล้วกันนะครับพิมพ์เท่ากับเลยนะครับ ตำแหน่งของควอไทล์ที่1นะครับนักเรียนก็ไปดูสูตรก็ได้นะครับ r คูณ n ส่วนที่ส่วน4 r คูณ n ส่วน4 r ในที่นี้คือเลข1นะครับคือ1คูณ n n คืออะไร121ใช้การพิมพ์คลิกนะครับไม่ต้องพิมพ์121ก็ได้แล้วก็หารด้วย4 4เนี่ยต้องพิมพ์นั่นแหละนะครับโอเคแล้วก็ enter จะสังเกตว่าตำแหน่งของเราอยู่ที่ตำแหน่งที่30หน่อยๆนะครับ และคราวนี้นะครับตำแหน่งที่30อยู่ที่ไหนล่ะ ดูช่องไหนครับดูช่อง F ใหญ่นะครับสีม่วง F พิมพ์ใหญ่ แล้วมันก็อยู่ตำแหน่งที่อันธภาคชั้นแรกด้วยนะครับเพราะว่าอันธภาคชั้นแรกมี32ตำแหน่งตำแหน่งที่1ถึง32ซึ่งตำแหน่งของเราตอนนี้คือ 30.25 นะครับครูขอเป็นสีมืดนิดหนึ่งสีฟอนต์ต่อไปครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับแถบสีเหลืองนะเราจะใช้อันธภาคชั้นนี้นะครับในการแทนค่าในสูตรนะครับ QR นะครับควอไทล์ที่ R ทุกคนก็แทนค่าโดยการพิมพ์สูตรไปเลยนะครับL คือขอบล่างในที่นี้นะครับพิมพ์เลยก็ได้ 20.5 นะครับ บวกอะไรบวก วงเล็บเปิดก่อนนะครับถึงแม้ว่าในสูตรจะไม่มีแต่จริงๆแล้วใน Excel ควรจะใส่มากเลยนะ I คือ10นะครับในที่นี้ ต่อไปนะครับวงเล็บเปิดอีก R คูณ n ส่วน4เมื่อกี้เราทำไว้แล้วคลิกเลยครับ ไม่ต้องทำซ้ำนะคลิกได้เลย ลบใครลบ F พิมพ์ใหญ่ L แต่คราวนี้ครับทุกคนก็ต้องสังเกตว่า ความถี่สะสมและมี L เนี่ยคือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าที่เราวงสีเหลืองไว้นะครับ เราระบายแถบสีเหลืองไว้ซึ่งคราวนี้มันไม่มีครับเพราะว่าเราระบายอันธภาคชั้นแรกอันธภาคชั้นก่อนหน้าไม่มีเพราะฉะนั้นใส่ศูนย์ก็ได้ นะครับ วงเล็บปิดแล้วก็หารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย f เฉยๆก็คือ32ที่เป็น f เล็กนะครับ f เล็ก ต่อไปก็ enter นะครับ สังเกตว่าค่าของข้อมูลของเรานะครับ มันจริงๆด้วยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 นะครับ อันธภาคชั้นแรกมี 32 คน มันเกือบปลายสุดของอันธภาคชั้นนี้เลย เพราะฉะนั้นค่าของข้อมูลของเรานะครับ 21ถึง30 เนี่ย อันธภาคชั้นนี้ ค่าของควอไทล์ที่ 1 มันก็จะเข้าใกล้ 30 มากๆเลยนะครับ โอเคเนาะ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูขอทำเปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 นะครับ เท่ากับนะครับ ตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 อยู่ที่ R คูณ N R ในที่นี้คือ 70 นะครับ 70 คูณ N N มาอีกแล้ว แล้วก็หารด้วย 100 นะครับ 100 ก็ต้องพิมพ์เอานะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นตำแหน่งที่ 84.7 นะครับ ไม่ต้องส่งตำแหน่งก็ได้ ครูขอ2ตำแหน่งแค่คำตอบสุดท้ายของค่าสถิติตัวนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่ 84.7 อยู่ที่ไหน อันธภาคชั้นที่ 3 นะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นอันธภาคชั้นสีเขียว ใช้อันธภาคชั้นสีเขียวนะครับ โอเค <coughs> แล้วก็พิมพ์ตามสูตรเลยครับ แต่ L ในที่นี้คือ 40.5 นะครับ ทุกคนก็ต้องทำให้เป็นนะ 40.5 นะครับ แล้วก็บวกอะไร บวก วงเล็บเปิดนะครับ ค่า i คือ 10 คูณวงเล็บเปิด r คูณ n ส่วน 100 นะครับ คำนวณไว้แล้ว คลิกเลย 87.0 84.70 นะครับ คลิกเอานะครับ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ แล้วก็อะไรเอ่ย แล้วก็ลบคราวนี้ FL F พิมพ์ใหญ่ L นะครับ อยู่ช่อง F ใหญ่ที่เป็นชั้นก่อนหน้าคือ 78 ไม่ต้องพิมพ์นะครับ คลิกเอานะครับ 78 แล้วก็ หารด้วย F เล็ก F เล็กคือ 29 นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับวงเล็บปิดให้ด้วยนะครับ Enter ได้เลยครับ ก็จะเป็นค่าที่ก็ดูความเป็นไปได้เนาะ ว่าตำแหน่งที่ 87 อ่ะ มันคือตำแหน่งต้นๆของอันธภาคชั้นสีเขียวนะครับ ค่าที่ได้มันก็ต้องเข้าใกล้ 41 หน่อยๆแหละ โอเคนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการคำนวณเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะครับ ในหน้านี้ครับ ควอไทล์ที่ 1 กับเปอร์เซ็นต์ที่ 70 ไม่ได้เท่ากันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็สามารถเชื่อมโยงความรู้ ในเรื่องนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ